สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 31 ตุลา เป็นวันลอยกระทงนะครับ อันไหนลูกตามกระทงกันครับ ไหนโชว์หน่อย เสร็จหรือยังครับกระทงของลูก เอามาทดลองก่อนครับ เอามาลอยน้ำดูไอ้ยา
พี่คือขนาดไหน
<laughs> อ้าว โอเคผ่านแล้วเดี๋ยว ตอน ค่ำๆเดี๋ยวเราไปลอยกันนะครับ
อย่างพระอาทิตย์
นี่ลูก เนี่ย มาเอาแล้วนะครับอันนี้เป็น
เอาสันประตูเหนือจุด
บอกไฟครับเรามาชมบอกไฟกันนะครับ
กรรมการ ทุกคน พอ ใส่แว่นไปเลยถ้าใส่แว่นตั้งก็ใส่แว่นเลย
เอามาดูกันว่าบอกไฟ ที่
สันประตูเหนือจุดนะเนอะครับครับผมครับ
แต่ละหมวด แต่ละหมู่บ้าน
เลย
ที่ช่วยกันทำนะครับว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน
สายนวลที่หนึ่ง สันประตูเหนือ ว่าไงครับ สันประตูเหนือว่าไงครับ ไฟแช็กจุดนะครับแต่สายนวลจะเข้าบอกไฟหรือไม่ก็แล้ว
อ้าว
กรรมการดูนะครับสายนวลที่หนึ่ง
เอาแล้วนะครับจะจุดแล้วนะครับ
ป้ายเนอร์ป้ายไกลๆด้วยครับ ขนาด บ่หายบ่ดีจะไปถอนใจเลยเอา สันประตูสายนวลที่หนึ่งเอาแล้วครับขึ้นเลยครับดูนะครับกรรมการดูเนอะ ดูเลยครับดูครับ ขนาดไหนก็ดูพุ่งกว้างพุ่งยาวพุ่งสั้นอย่างก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่กรรมการนะครับ สุดท้ายมาห้ามบอกคน
เอาละครับเอาละครับอันนี้หมวดบ้านผมหมวดบ้านผมหมวดบ้านผม
ดูเอาเองนะครับดูเอา
หมวดบ้านผมครับอันนี้หมวดบ้านผมโอ้โห
แล้วแต่นะครับแล้วแต่เอาว่ากันไปตามนั้นนะครับ มาหัวไปเป็นไผ่นะ
โอ้โหสุดยอดครับ
ก็เข้าไผ่ออกไผ่ก็เข้าไผ่ออกไผ่นะครับ เอาแล้วครับเอากรรมการก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ
โอ้โหอันนี้สดครับ
ผมเป็นห้ากันนะผมเป็นเขา ดูนะครับกรรมการดูเอาเองครับ ดูเองนะครับ อันนี้แล้วแต่กรรมการนะครับ
โอ้โหอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ
คำว่าติดไว้ครูนี่ก็ท่านก็ดูในตัวเก่าเนอะ ดูแลตัวเก่าเนอะดูแลตัวเก่าเนอะ
เรียบร้อยสดครับผม อันนี้นี่ถือว่าแพ้ไปเลยนะครับ
ดูว่า เขามีเจตนาอย่างไรเนาะเอาว่ากันไปเอาครับไอ้น้องแม่น้อยไอ้น้องแม่น้อย
โอ้งามอยู่ครับ ลูก มาเดี๋ยวเรามาปล่อยโคมไฟกันลูก นี่คนเยอะแยะเลยครับคนเยอะแยะเลย หาอย่างลูก อย่างครับ
น้ำโคมไฟ
น้ำโคมไฟแป๊บเดียวลูกเดี๋ยวของเราจะขึ้นละตอนนี้เราจุดไฟ เดี๋ยวรอ ความร้อนข้างในมันเต็มที่แล้วเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมานะครับ โอเคพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเอาปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเอา สรุปครับสรุป ไอ้บอกไฟที่แข่งเมื่อกี้นะครับ ผมได้ที่2ครับผม <laughs> ได้ที่2เนาะ ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าถ้ามีประเพณีอะไรสวยๆงามๆทางบ้านผมก็จะ มาถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ